สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกผู้คนมื้อนี้ มากินอาหารว่างของคนแต่งงานต่างแดนแต่งงานต่างแดนแรงงานพม่าไทย อยู่ในสวีเดนทำงานเหนื่อยหาอะไรกิน พักเบรก อืมอาหารยามว่าง เบรกประมาณสิบห้านาทีแต่เรากินประมาณสิบนาทีพอ เนาะมาส่วนพ่อแม่พี่น้องกินซื่อๆละจ้ะ ก็มีผักแก้มนี่คือผัก กะหล่ำปีแล้วก็นี่ขิง พริกสด แตงกวามีซ้ำนี่ละจ้าอ่ะมา นี่ใส่กรอกอย่างใหม่ๆน้ำหยดจริงๆเลยจ้ะนี่ มันห่อนเลยจ้ะ ใส่กรอกอีสานนี่จ้ะ โอ้น้ำน้ำหยดนี่บ่นี่ อย่างออกมาจากเตาจ้ะมากินโหลด อืมมึง ขิง หั่นขิงซอยขิงไว้เรียบร้อย กินโหลดเดี๋ยวมันสิหมดเวลาก่อนจ้ะ เอาอันใดมีดมาหั่น พุ่นมีด กินอยู่ใกล้ทางนะขายของข้างทาง ปิดไว้งั้นเสียงมันจะเข้าเออนั่นแหละ เสียงมันจะดังเกิน แค่เสียงแม่ค้าก็ดังแล้วเอ้ย เออมีดก็ได้ คมบอกคมอยู่เด้อ <laughs> มีดก็คมอยู่เด้อ ไม่หั่นหรอกกินอย่างนี้แหละ อืม อืมจับให้ดูเออนี่ กินเลย ห่อ อืมความ ดูความ คือจากน้องชนาภา เขาทำอร่อย โอ้โห ร้อน อืม พวกขิงพวกแตงมันเย็นเนาะใช่เย็นไว้ มากินกับของร้อนนี่ อ๋อเหรอ อ๋อฮะ อืมเข้ากัน บ้านเราถ้าอยากกินก็เดินไปหน้าปากซอย อยู่กรุงเทพเป็นขายเยอะ อืมกรุงเทพพัทยาขายเยอะเลยไส้กรอก มันจะเจ้าอร่อย โอ้โหร้อน อืม อืมแซ่บจ้ะ สั่งได้ที่ชนาภานะ เฟซบุ๊กชนาภาเตชะ โอ้โหร้อน โอ้ย อืม อืม ใครที่สนใจอยู่ที่สวีเดนสั่งในกระนาง <coughs> พริกเข้าคอ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องพริกเข้าคอ ขิง กระลำเข้ากันพวกนี้ โอ้ร้อน อืม มันต้องกินตอนร้อนๆถึงจะอร่อยจ้ะ ที่ร้านมีขายน้ำหมูแดง ขายช่วงหน้าร้อนนี่แหละ ก็รับเข้ามาอยู่รับจินาภามาขาย อร่อย แต่ข่อยกินถ้ามันผ่านก็คือผ่านจ้ะ ถ้าบ่ผ่านข่อยบ่มาขาย <laughs> โอ้ย ร้อน ควันออกหุยๆอืม แต่ส่วนใหญ่จะผ่านนะแต่เอามาทั้งหมดไม่ได้ไง ส่วนใหญ่เขาจะทำอร่อยกันหลายเจ้าเลย จะขายหมดทุกเจ้าก็ให้เขาก็ไม่ไหวก็ เลือกเอาสักเจ้าหนึ่งเนาะ อย่าอย่าบอกว่าหลายใจ <laughs> อืม เอาสักใจหนึ่งซอยกัน เป็นพามีลูกเล็ก ช่วยกัน อืม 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 อืมเริ่มอุ่นๆแล้วจ้ะ ไม่ร้อนมากแล้ว อือหือ อืม อืมปุ๊กเลยอร่อย ชานมไข่มุกที่ร้านก็มีขายนะ ทำเองกินเองได้แสดงว่าโอเคอยู่ ถ้าตัวเองทำแล้วไม่กินเนี่ย อย่าไปหวังให้ใครกินเถอะ อร่อยทุกอย่าง ไม่อร่อยก็ติเราก็ปรับปรุง อืม อืมอร่อยจัง ฟินเลยจ้ะ สุดท้ายแล้ว อืม สุดท้ายแล้วก็ กราบขอบพระคุณที่เข้ามา ติดตามรับชม เพจเกิดมากิน ด้วยนะจ๊ะ ฝากคอมเมนต์ฝาก กดติดตามฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนต่างแดนเหงาๆคนนี้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ